คุณกำลังมองหาวิธีลดไขมันหน้าท้องอยู่ใช่ไหม ค้นพบคุณประโยชน์ที่น่าทึ่งของโยคะที่ออกแบบมาเพื่อเน้นบริเวณหน้าท้องโดยเฉพาะ เริ่มต้นด้วยท่าเรือท่าทางที่มีประสิทธิภาพในการมีส่วนร่วมและเสริมสร้างแกนกลางลำตัว เสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้อง รวมไม้กระดานท่าอเนกประสงค์ที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดไขมันหน้าท้องเท่านั้น แต่ยังปรับปรุงท่าทางและความสมดุลโดยรวมของคุณอีกด้วย อย่าลืมท่างูเห่าท่านี้ยืดหน้าท้องของคุณพร้อมทั้งเสริมสร้างกล้ามเนื้อรองรับกระดูกสันหลัง ผสมผสานเทคนิคการหายใจเข้ากับท่าทางของคุณ การหายใจที่เหมาะสมสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกโยคะของคุณได้ การฝึกโยคะเป็นประจำโดยเน้นไปที่หน้าท้องของคุณสามารถช่วยลดไขมันหน้าท้องและปรับปรุงความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวได้อย่างมาก เริ่มต้นเพื่อสุขภาพหน้าท้องที่กระชับและมีสุขภาพดีของคุณ และเริ่มฝึกซ้อมวันนี้